New Say Hello ห้า สำหรับชั้นป .ห้า ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน โอเคครับหน้า ห้าสิบสอง เรียนกันเลย นั่นก็คือคำสั่ง B look and write ให้ดูแล้วก็จงเขียน This garland is for นะครับ พวงมาลัยนี้เพื่อใครหรือว่าแด่ใคร นั่นก็คือนะครับมาดูกันต่อ มีคำว่า Mother's Day Mother's Day แปลเป็นไทยว่าวันแม่นะครับ หรือถ้าแปลตามตามหลักภาษานะครับ ก็แปลว่าวันของแม่นะครับวันของแม่ในที่นี้ก็คือวันแม่ Birthday party นะครับ party แปลว่างานเลี้ยงงานสังสรรค์ สังสรรค์วันเกิดนะครับ ก็แปลข้างล่าง สงกรานต์ Day ก็วันสงกรานต์นะครับ Welcome welcoming guest welcoming guest guest แปลว่าแขก welcoming guest ก็แปลว่าต้อนรับแขก เพราะฉะนั้นประโยคแรกก็เลยนะครับ เขียนว่า This garland is for my mother on Mother Days นั่นก็คือพวงมาลัยนี้ this แปลว่านี้นะครับ พวงมาลัยนี้ is แปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะแปลว่าอ่าแต่คุณครูไม่ได้ใส่ให้นะครับ ในสำนวนการแปลเป็นภาษาไทย แปลว่าเป็นก็ได้ครับ พวงมาลัยนี้เป็น เป็นพวงมาลัยสำหรับอ่า for อย่าแปลว่าพวงมาลัยนี้เป็นสำหรับนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยสำหรับแม่ของฉันนะครับ for แปลว่าสำหรับ on นะครับ ต้องแปลว่าในนะ อย่าแปลว่าบนในวันแม่ ก็เลยแปลเป็นไทยให้ฟังเข้าใจง่ายว่า พวงมาลัยนี้สำหรับแม่ของฉันในวันแม่นะครับ บอกแล้วว่าแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์อ่ะมาดูประโยคที่สองกันเลยนะครับ ไปรวดเร็วเลย This garland is for my sister on her birthday party นะครับ มาลัยนี้หรือพวงมาลัยนี้ มาลัยดอกไม้นะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยรถนะครับนะเออใส่มุกหน่อยนะดังเรียนเรียนมาหลายคลิปแล้วเดี๋ยวเครียด มาลัยนี้ is for เป็นมาลัยสำหรับ เอาเป็นว่าพี่สาวก็แล้วกันนะ พี่สาวของฉัน on her birthday party นะครับ ให้เนื่องในโอกาสงานเลี้ยงวันเกิดนะฉลองวันคล้ายวันเกิด โอเคนะ ไปต่อ This garland is for my grandmother and uh, grandfather and my grand and mother on สงกรานต์ Day มาลัยนี้นะครับ มีไว้เพื่อ is for นะครับ เมื่อกี้อ่านี่คือเราแปลเป็นไทยนะ แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์บอกแล้ว is แปลว่าเป็นอยู่คือ เป็นพวงมาลัยเพื่ออ่าถ้าแปลให้ตรงตามตามคำศัพท์นะครับ พวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัยเพื่อปู่นะครับ หรือว่าตาของฉัน grandfather คือปู่หรือตาของฉัน grandmother ก็คือย่าหรือยายและย่าและย่าหรือยาย แต่เพราะฉะนั้นคุณครูเอาคุณตากับคุณยายก่อนนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ทั้งสี่ท่าน ให้ในวันไหนครับ ในวันสงกรานต์ day คือวันสงกรานต์นั่นเองอ่ะประโยคสุดท้ายครับ This garland is for welcoming guest มาลัยนี้นะครับ มีไว้เพื่อหรือว่าเป็นพวงมาลัยเพื่อ welcoming guest welcoming guest แปลว่าการต้อนรับแขกนะครับ เพื่อต้อนรับแขกก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อการต้อนรับแขก เพราะ welcoming นะครับ แปลว่าการต้อนรับ ต้อนรับใครครับ ต้อนรับแขกนะครับ โอเค มาดูตรงนี้กันต่อ Write in your notebook ให้เขียนลงไปในสมุดของคุณ เขียนอย่างไรครับ เดี๋ยวใส่สีนิดหนึ่งนะครับ ให้เขียนลงไปในสมุดของคุณ นั่นก็คือ เขาถามว่า who is your garland for แปลว่าพวงมาลัยของคุณนี้มีไว้แด่ใครนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ก็เลยแต่งให้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าพวงมาลัยนี้มีไว้แก่ใครอ่านักเรียนดูสำนวนการแต่งของคุณครูนะครับ ไม่ได้ยากนะครับนะศัพท์ง่ายๆ นั่นก็คือ once day โทษทีครับเขียน once day ก็ผิดแล้วนะครับนะ once day ในที่นี้ O N C E นะครับนะไม่ได้ O N E O N C E นะครับ แปลว่าในกาลละครั้งหนึ่งนะครับ คล้ายๆการเล่านิทาน ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่ง ถ้า O N E เนี่ยคือหนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน แต่ถ้า once day เนี่ยแปลว่าวันหนึ่ง คือในกาลละครั้งหนึ่ง หรือว่าในวันหนึ่งที่ผ่านมานะครับ O N C E นะครับนะแหมขออภัยด้วยคุณครูนี่เขียนผิดเลย I went to the market. I bought many flowers. I collected them in one bunch. I will give it to someone. The one is the very important person for me. He gives me more knowledge. That one is my teacher. แหมนี่คุณครูแปลให้อย่างนี้นะครับ ลูกคำศัพท์ง่ายๆ ไม่ได้ยากเย็น อ่ะลองดูนะครับ คุณแปลคุณครูแปลให้ทีละคำศัพท์เลย once day คราการละครั้งหนึ่ง หรือว่าในวันหนึ่ง I went to the market went เป็นช่องสองของ go นะครับ เป็นรูปอดีต ฉันได้ไปตลาด I bought เป็นช่องสองของ buy นะครับ ฉันได้ซื้อ many flower ดอกไม้หลาย ๆ ชนิดนะครับ I collected collected แปลว่าสะสมรวบรวม ฉันสะสมรวบรวม them ในที่นี้คือดอกไม้ทั้งหลายเหล่านั้น in one bunch bunch แปลว่าช่อนำดอกไม้ทั้งหมดนั้นมารวมเป็นหนึ่งช่อ ก็คือให้เจ้าของร้านทำเป็นช่อดอกไม้สวยๆ นั่นเอง I will give ฉันจะ give ให้ จะให้มันมันในที่นี้คือดอกไม้เป็นหนึ่งช่อนะครับ โดยแทนด้วย it แล้วนะครับ ไม่ได้แทนด้วย them เพราะ them เนี่ยแปลว่ามันทั้งหลาย ฉันจะให้มัน to someone แก่ใครสักคนหนึ่ง That one that one ก็คือคนคนนั้นแหละ someone เนี่ย is เป็นบุคคลที่ very important person person แปลว่าบุคคล บุคคลที่มีความสำคัญมาก for me แก่ฉัน He gives me more knowledge เขาได้ให้ความรู้มากมายแก่ฉัน knowledge แปลว่าความรู้ That one บุคคลนั้นคือ my teacher ครูของฉัน เนี่ยนะครับนะ หลักการเขียนประโยคภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้ลูกนะ เขียนไปเรื่อยๆ ซึ่งคำศัพท์ก็เป็นคำศัพท์ธรรมดานะครับ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูอภินันท์ลองแต่งให้นะครับนะ ลูกก็สามารถนำไปใช้ไปปรับปรุงไปเรียนรู้นะครับ ในวิชาที่คุณครูประจำวิชาสอนอยู่นะครับ ไปต่อหน้าที่ ห้าสิบสาม กันเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.